ตามตามไปอยู่กับตามไปอยู่ใครก็ได้ไปบอลลงมามาบอลลงมามา
เชิญกูมาเป็นคนดูดิ
มึงก็กูลงไปเย็ดแม่
มาดิมาดิมามาอีแก้วมันก็ไม่มีฝีมือหรอกครับมันก็ไม่ได้เก่งที่อะไร
โอ้มันกดเลย
เนี่ย
มาดิสองไม่ไม่สองหนึ่งมึงก็มาดิสองหนึ่งมึงกลัวเปล่ามึงกลัวแค่เปล่าแค่นั้นเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ฟังฟังถ้าถ้าจบตอนนี้มึงจะจ่ายไหมจ่ายแบบไม่
มาดิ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 
โอเคได้มารับปากนะคนดูคนดูฟังให้ได้นะถ้าจบตอนนี้ต้องจ่ายนะครับถ้าได้ไม่จ่ายแสดงว่าบิดโอเคเนาะมามาตั้มเอามาเลย
กูบิดบึงแน่ครับไปส่งปากดีครับเข้าใหม่รบกวนคนติดตามด้วยครับผมมามามาคนดูผมเอาจริงละกูบิด
โอ้ยแมมยาว
ผมถึงหนึ่งพันหน่อยครับ
เขาไม่กดไลค์ให้ควายหรอกครับไม่กดไลค์ให้ควายหรอกครับ
ว่า
มันอยู่
ตีบอลกันเร็วอ่ะ
อยู่ตรงเอคอนเทน
โอ้หัวใจรัวๆให้ถึงหนึ่งพันหน่อยครับคนดูขอหัวใจรัว
เป็นอะไรอ่ะเล่นแต่ไกลๆเป็นอะไรอ่ะ
ๆได้ไปเลยครับ
อย่าซูมขอร้อง
เลยว่ะ
ตามตามตามบอลมาได้ไหมตามตามตามบอลมาได้ไหม
ใจเย็นลุง
มันเจ็บมันเจ็บตามตามมันเจ็บตามมัน
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มันเจ็บมันโดนมันโดนปืนกู
ให้เพื่อนหมอลำให้เพื่อนหมอลำเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ไหวเปล่าลุง
เพื่อนเพลงว่ะ
มาลีชอบครับ
ไหวเปล่า
ชอบหมอลำแม่มึงไอเด็กเหี้ยใครชอบหมอล
ตามตามตาม
น้องเช่ารถแห่มารีเช่ารถแห่ด้วยที
มาลีชอบรถแห่ครับโทษทีเฮีย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มตามมาดิตามตามมาอยู่หลังนั้นนะตามตามเข้าวงไปก่อนตามตามเข้าวงไปก่อนตามกดดันตามกดดันตามฟังบอลตามต้องกดดันตามต้องกดดันตามใช้เน้นวงแหวนตาม
ครับครับครับ
ใช้เน้น
ว่าแม่ง
ตั้มใช้เนติตั้มตั้มเปิดเนติตั้มโหล
เป็นไอ้คอดำไหนตั้ม
เอาว่ะเอาว่ะอุ้ยตั้มตึงว่ะไอ้ตั้มอยากตึงอ่ะไอ้ตั้มอยากตึงอ่ะเว้ยอยากตึงไอ้ตั้มไม่บออยากตึงอ่ะไอ้เหี้ย
ริปเปอร์หน้าอยากกระป่า
กระปะแม่มึงไอ้หน้าหีเดี๋ยวกูแบนนะใครพูดมากแบนนะเขาหนึ่งหนึ่งไม่ได้เล่นหูปากนี่ไม่ได้เล่นหูปากนี่ไม่ได้เล่นอ่ะ
แบนได้เปล่าลุง
ไม่ได้จะพูดเพื่อไอ้ตั้มเอาดีตั้มเอาดีตั้มตั้มเอาดีตั้มตั้มเอาดีคนดูครับกดหัวใจรัวๆหน่อยครับมือมึงเป็นง่อยกันหรือยังไงครับไอ้พวกที่เข้ามาดูเนี่ยมึงไม่กดหัวใจกันวะมึงเอ๋อหรืออะไรคนดูที่ดูอยู่ขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับตอนนี้มาสองสองหนึ่งกับ Pandax2 ครับผมอยู่กับไอ้ตั้มเพื่อน love ของผม
ควายก็ดีนะ
ที่มันยังไม่จ่าย
จอกไอ้สัตว์
ใช้เน็ตไอ้ตั้มโคตรโง่เลยเหี้ยกดลงไปทำไมวะตั้ม
จอกเหี้ยกูบอกเลยจอก
โง่เนี่ยฟังบอลดีตั้ม
จอกไอ้เหี้ยเอาไปเลย
พูดเยอะ
สวัสดีสี่พันสามร้อยคนดูครับกระจอกไอ้ด้าบอกเลยว่ากระจอกมากคนดูไอ้ด้าบอกเลยว่าได้อีกสิบ คำเดียวของไอ้ด้านนะครับ
ไม่ไม่ไม่ บิดไอ้บ้าไอ้ด้านบิดตังอ่ะตาที่แล้ววันนี้
อะไรอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมาดูของคนละสิบแชร์หน่อยเร็ว
ใครอยากให้ผมเบนกดติดตามก่อนนะไม่กดติดตามไม่อ่านเลย
ไม่จริงๆอ่ะผมตกลงว่าอีแมมกับอีวาลันทรใช่ไหมคือไอ้เชี่ยบอลกับไอ้มารีเพื่อนเลิฟของผมแต่ว่าอยู่ดีมาสามหนึ่งกูงงไอ้เหี้ย
มึงด่าพี่เพื่อน แล้วมึงพี่มาดีทำไมมึงเพื่อนมึงเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วทำไมอ่ะแล้วมีปัญญาชนะกูไม่ไรโง่อีวาลันทรควายมึงมาสิโง่
ดูมันด่าพ่อด่าแม่นะดูอีแก่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตามตามไม่ต้องดันตาม
ทำไมอ่ะทำไมหนู
อ๋อที่อะไรอะ
ตามไม่ต้องดันตามตามปล่อยควายไปตามตามฟังบอล
ควายอยากโดนยิงอ่ะ
เราไม่ต้องดันเราถอยไปเราถอยไป เอาจริงนะบอลดันบอลเขาไหวเนี่ยตามเดี๋ยวบอลจัดการให้
ครับบอลก็ดันเลย
มันก็โหดเกิน เติมกูอย่างเดียวเลยโห
ตามถอยไปตามมันจะเอาตัวเก่งก่อนตามตามฟังบอล
แต่ถ้ามึงตายแล้วมึงก็ไม่ต้องมาเรียกกูแล้วกันนะ
ควายก่อนถึงรอด
โว้ย
นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
บอล กว่าตามมันเป็นกับดัก
พี่ลั่นทอนโคตรโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ยตามบอลล่วงว่ะตาม ขอบคุณพึ่งสิบดาวครับขอบคุณสิบดาวจากพึ่งครับ คนดูกดหัวใจให้ถึงหนึ่งพันหน่อยเย็ดแม่มึงไม่กดหัวใจกูตายเลยไอ้หน้าหีเข้ามาดูกันทำไมวะไม่กดหัวใจอ่ะฮัลโหล
โง่มึงโง่
คนดูกดหัวใจให้ผมรัวๆหน่อยครับกดหัวใจหน่อยเฮ้ยมีมือมีตีกันหรือเปล่าเฮ้ย แม่งกูแพ้กันเลยเนี่ยแม่ง
ก็ยังไม่ฟังนี่เธอเป็นคนยังไง ห้ามวลันทรไม่ฟัง <laughs> ไอ้บอลมันมีน้ำยาแค่นี้เหรอวะไอ้ควาย ไม่กูบอกเลยถ้าสอง
แม่งไม่ไหว
แม่งเก่งแต่ลุมกูบอกเลยเก่งแต่ลุมไอ้
หนึ่งกับปัญญาอ่อน
ตั้มตั้มเอาไงวะตั้มคนดูกดหัวใจถึงหนึ่งพันหน่อยคนดูกดหัวใจถึงหนึ่งพันดิ
เหี้ยพวกนั้น
ไหวเหรอไอ้เฮียไหวเหรอแค่นั้นเนี่ยไหวเหรอ
มึงทำอะไรกันอยู่วะ มือมึงขาดกันหรือไงวะ กดหัวใจหน่อยเร็วๆผมจะ
ยาอ่อนครับไอ้เฮียแม่งไม่ไม่ไม่จริงๆอ่ะมันสามหนึ่งอ่ะจริงผมขอแค่สองไงแล้วมันอะไรสามหนึ่งอะไรปัญญาอ่อนเฮีย
แต่ว่าจบเกมนี้จ่ายเงินแค่นั้นจบเกมนี้จ่ายเงิน
อะไรถ้ามึงแพ้มึงก็จ่ายมึงแพ้มึงก็จ่ายกูดีแค่นั้นแน่ควาย
ผมแพ้ผมจ่ายแต่ว่าคุณจบเกมนี้คุณจ่ายตังค์ด้วย
ก็มาเด็กก็มาเด็ก
หรือหรือว่าเราจะบิดมันคืนว่าตั้มเพราะว่าตานั้นบิดเราไง
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เฮ้ยแต่ผมไม่บิดแล้วผมจ่ายจริงคนดู
ก็หายกันไงเออ
ถ้าคนดูกดหัวใจให้ผมถึงพันห้าผมจ่ายมันจริงครับคนดูกดหัวใจรัวๆ
คนดูคนดูคนดูฟังผมนะคนดูต้องกดหัวใจให้ผมถึงสองพันนะไม่งั้นลูกอีวรันทรจะโดนผมเสิร์ฟหัวนะบัดนี้
มามากูมาแล้วกูมาแล้ว
เข้ามาดิ
ตั้มตั้มมาหาบอลหน่อยตั้ม
ไอ้น่ะมึงไปห้าวอีกแกไอ้นี่เก่งจริงๆเลย
เฮ้ยกูเปิดมาโคแล้วไหว
มันมันไม่ได้เก่งหรอกอีดอกเนี่ย
มันยิงทันไอ้วอลกูเปล่ายิงทันไอ้วอลกูเปล่าแค่นั้น
มันตายหาตายโหง
เย้ยิงทันได้บอลว่ะ
ยิงทันไอ้วอลกูเปล่าไอ้
เนี่ย
ระยะไกลตั้มตั้มมาระยะไกลตั้ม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 เอาอะไรตั้มตั้มโง่เพื่ออะไรตั้ม
ตั้งไง
มึงอะโง่ไอ้แก่
จะหาเรื่องให้กูไปอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยตั้มมันฉลาดนะแต่มีควายบอลน่ะภาระไอ้เหี้ย
จริง
โอ้โห กูว่าตั้มยังยิงได้นะบอลให้เล่นเฮียอะไรปวดเปลี่ยนที่ไหนเลย
เออ เออตั้มยิงได้แล้วแต่ควายบอลน่ะพูดไม่หยุดแล้วก็โง่ด้วย ไม่เหมือนเพื่อนมึงอะไอ้เหี้ยตั้มแล้วคอดำเหมือนกันเลย
ฮ่า
มาละเมื่อกี้แม่งสวยแม่งข้ามปั๊บ
พี่วิลลี่ให้กำลังใจผมหน่อยพี่
เดี๋ยวคำน้องชายสู้
ๆให้กำลังใจน้องหน่อย
ไม่มีน้ำยาเลย
บอกว่าบอกว่าวรันทรสู้ๆพี่มาเลย
ไม่มีกูไง
กูตายเลยเย็ดแม่โอ้มันปาดหัวกูแม่งปาดหน่อ
มึงโง่ไงมึงโง่ไงมึงตายมึงโง่ไง
ไม่ คุยเมื่อกี้สามหนึ่งไอวอลกูเหมือนเก่งไอ้เหี้ยเข้าอย่างเงี้ยก็แพ้กูบอกเลย
ไอ้ตั้มมันโคตรถ่วงพี่
โคตรกระจอกอ่ะไม่ไม่กูว่าตั้มหมาตั้มมาเปิดหัวเปิดเกาะกูแตกนะแต่บอลอ่ะไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
มึงเล่นไม้วัดเหรอไอ้ควาย
อะไรเป็นควายอะไรยูรันทรมึงชนะกูได้ปะล่ะไม่วะแล้วชนะกูได้ปะล่ะ
เออ
ควายเฮียไม่เขาใช้ราคาเขาใช้มานาน
อยู่เลย
โง่
ที่มันยังบิดอยู่เลย
แล้วมึงก็เปลี่ยนครับใช้ของมารักษาครับมึงอะ
อาทิตย์ยังบิดอยู่เลยตาที่แล้วยังบิดตังเขาอยู่เลย
อะไรเขาก็ชนะดีก็ชนะดีบอลบอกก็ชนะดีได้ก็จะมาแก้อะไรนี่ไม่มึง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 ภูมิใจเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งภูมิใจเหรอวะสามหนึ่งกูขอสองหนึ่งไม่เอาไอ้เหี้ยบอกว่าเอาสามหนึ่งโอ้กระจอก
ตั้มมันอยู่หน้าบอลตั้มตั้มมันอยู่หน้าบอล
ไปแล้วมึงไปตายอีกแล้วนะไอ้บอล
บอลหน่อยตั้มบอลหน่อยมันเจ็บมันเจ็บตั้มมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บกระดูกกระดูกขาที่ซ้ายแตกตั้มกระดูกที่โคแตกสอง
อยากเล่นข้างห้องไหว
หน่อยมาก่อนได้ไหมตั้มตั้มเออตัวสวยให้มันได้อย่างนั้นดิวะตั้ม
แกดูมึงไม่ทำเฮียอะไรอยู่คนเดียวบอลเอ้ย
สวยตั้มสวยไอ้ตั้มมันมาว่ะทุกคนไอ้ตั้มมันมาว่ะวันนี้ตั้มมันมาว่ะ
ไอ้เหี้ยยูรันทอนที่พูดไม่หยุดอะครับไอ้เหี้ย
ไม่อยากให้ผมอ่านเม้นต์กดติดตามก่อนเม้นต์ครับไม่กดติดตามผมมองไม่เห็นคอมเมนต์นะอันนี้สองหนึ่งกับไอ้แพนด้าอยู่นะครับ
โดนย่อสนั่นลั่นทุ่งไปดีโดนย่อสนั่นลั่นทุ่งไปดี
ให้กำลังใจน้องหน่อยดิพี่ให้กำลังใจน้องหน่อย
บอลน้องชายพี่สู้ๆนะคะ
ดูดิ
แอบจะอ้วกไอ้เหี้ย
สู้ๆดิ
คู่เก๋เปล่าวะคู่เก๋เปล่าวะ
เออเหี้ยเยอะ
พี่ไปดูคลิปดีดิพี่พี่ไปดีดูไปดิ
แม่บอกว่าลันทอนเท่ากับกะหรี่
คู่เก๋ครับ
ถ้ามีพี่ไปนี่กูว่าสกอร์ศูนย์อะ
อย่าปากนี่แมม
เราสูงหรือมันสูง
ไอ้ตา
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยถ้ามันทีละคนนะกูไอ้นี่มันเล่นแบบยังไงวะลุมมาลูกอีดอกอ่ะ
โอ้ยตามกูรู้ไอ้โดนเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
โง่
เฮ้ยตั้มตั้มบอลขอโทษว่ะตั้มบอลขอโทษว่ะ
ยูรันทอนมันโง่
ตั้มบอลขอโทษว่ะตั้มความหวังอยู่ที่ตั้มนะตอนเนี้ยตั้มความหวังอยู่ที่ตั้มนะตั้ม
ไอ้บอลรู้เลยซัด
เออไอ้เหี้ยบอลพูดไม่หยุดครับไม่ทำเหี้ยเลยนะ
ความหวังอยู่ที่ตั้มนะตอนเนี้ยตั้มมึงโง่จังวะตั้มมึงไม่ตายวะตั้มตัว
ลืมกดลืมกด
สวยตั้มสวยไอ้ตั้มมันมาว่ะทุกคนไอ้ตั้มมันมาว่ะวันนี้ตั้มมันมาว่ะ
บอกตัวเอง
ไม่เนี่ยคนดูเห็นมาตอนมันสามหนึ่งมันปากโคตรดีอ่ะมันมันอัดไอวอลผมอ่ะไอ้เหี้ยแม่งพอสองหนึ่ง
แต่มึงไม่จ่ายตังค์จบแต่มึง
เอาบอกบอกก็ชนะได้ตอนนี้ได้เดี๋ยวได้ตายเดี๋ยวบอกบอกก็ชนะให้ได้ดิบอกชนะได้
แต่มึงไม่จ่ายตังค์อ่ะลูกอีบิด
ทำไมอ่ะทำไมกูขออีกตาหนึ่งทำไมอ่ะมารีไม่เอาเองอ่ะก็ไม่เล่นแค่นั้น
วันนี้คนดูคนครับ
เอาแล้วแม่ตอนแรกตกลงกันสองหนึ่งแล้วมาสามหนึ่งอะไรโอ้ปัญญาอ่อน
เป็นไรบ้าง
ขอทานออนไลน์แม่มึงไงเย็ดแม่
ดูเข้าใหม่ผมบอกหัวใจรัวๆ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ดูเข้าใหม่ทุกคนติดตาม
ออกมาเดี๋ยวกูให้มือขวาไอ้วุฒิกูไปแค่นั้นแหละได้เลิกปากดีได้
เออ
คนดูของหัวใจรัว
พี่วุฒิไหวเหรอพี่วุฒิไหวกับพี่ชา
เคยได้มันตกลงกันแล้วตาที่แล้วมันบอกว่าไอ้พวกผม
อยู่หน้ากู
ไม่กูบอกว่าลองสามหนึ่งก่อนกูบอกอะไรมึงเออเหรอกูตอนแรกกูบอกสองหนึ่งอย่าเออตอนแรกกูบอกสองหนึ่งบอลอย่าเออ
ไอ้แก่วรันทร
ป้าอย่าเหิมเลยป้าอย่าเหิมเลยป้ายังไงอ่ะอย่าพูดมาก
หงอยหงอยหงอยไม่ใช่หงอยแต่เตือนใจ
พี่มารีมันโดนผมยิงหัวด้วยพี่มารีเม็ดเดียวอ่ะเป็นข้าวโพดเรียงสวยอ่ะ
นั่งยิ้มนั่งเขินเนี่ยนั่งยิ้มนั่งเขินเนี่ยนะ
ไอ้มารี
ถ้าบางคนดูกดหัวใจผมรัวๆหน่อย
ไอ้เด็กที่นี่ปากดีจังวะ
พี่พี่เวลาสนใจคนบ้า
ปากดีจังวะฮะเสียงมึงยังเด็กอยู่เลยหมอยมึง
ไอ้คิวมึงด่าดิแบบอีแม่คิวมึงด่าดิ
พี่มารีพี่สิบสอง
แม่มึงให้เล่นเกมก็บุญหัวมึงไอ้เหี้ย
คิวคิวคิวเขาเปิดเลยคิว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมารีไปทำผมเหี้ยแล้วโดนแม่ตบกับบาลเลยเกือบร้องไห้เลยควายโง่
เออ ไปไปที่เงครับความยาวนะครับ
โดนแม่ตบกับบาลมาทีหนึ่งโอ้จะร้องอีก
เออจะร้องเก่งน้อยหายอ่ะ
เอาเฮ้ยอย่ามึงมึงอย่าด่าแมมดิอย่าด่าแมมแมมไม่เกี่ยวเกมนี้แมมไม่เกี่ยวเฮ้ย ด่าแก้วกับวารันทรพอด่าแก้วกับวารันทรพอ
เฮ้ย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 ไม่ได้ตั้งทนายตั้มไอ้หมาแม่นี่ทนายตั้ม
มันมีกฎตรงไหน
ไม่ไหวหรอกตั้มตั้มเชื่อบอล ไอ้หมาเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
ลงผมปัญญาอ่อนเออครับเหี้ย
ปล่อยวะตั้มตั้มไม่ไหววะตั้ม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 ปล่อยดิไอ้ตั้มมึงโง่ปะวะเฮ้ย โอ้ย ตายเลยเย็ดแม่เป็นไงอ่ะกูบอกแล้วไอ้ตั้มว่าอย่าออกไป
มึงก็ไม่ต่างอะไร
เอาจริงนะชนะได้นะแต่ไอ้ที่ลูเปอร์นะพูดไม่หยุด
ทำไมเป็น
พูดอะไรวะ
ไม่คิวได้ต้องพูดอะไรไหมคิวท่านต้องพูดอะไรปะ
ไม่ต้องพูดอะไรครับก็ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยลูเปอร์พูดไม่หยุดเหี้ย
เออพูดได้ว่าจะชนะครับที่แท้แพ้ครับควาย
สวย
แผนนั้นอะ คงต้องใช้จริงแล้วล่ะ
ตั้มสวย
จะได้ระเบิดแต่ไม่ได้ไม่ได้
ชนะหรอครับผมพูดมากไอ้บอส
ตั้มสวยตั้มไปไปที่เรานะตั้มตั้มตั้มจับไปเลยตั้มตั้มจับไปเลย
ใช้
ตั้มจับไปเลยตั้มตั้มจับไปเลยตั้ม
มันจะได้รู้กูอยู่
คนดูคนดู ครับขอสองพันหัวใจหน่อยครับคนดูคนดูกดใจรัวๆใครดูอยู่กดไลค์กดใจรัวๆหน่อย
วายวายวายมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
มันไปอยู่ตั้มมันไปอยู่
ไปอ้อมมันดิไปอ้อมมัน
ไม่อยู่ระยะไกลตั้ม
เห็นแล้วเห็นแล้วนาแกอย่าไปอย่าไปอย่าไป ปล่อยให้มันเล่นกับวงไป
เยสปล่อยมันเล่นกับวง
นั่นไง
มันเจ็บมันเจ็บแต่มันไม่ไม่ไม่เจ็บ
ไม่ยุ่งนะกูไม่ยุ่งนะกูบอกแล้วกูหนีได้ไอ้
ตั้มต้องใช้สูตรตั้มใช้สูตรดิตั้ม
กูบอกมันอยู่ไกลไป
ตั้มมาดิตั้มตั้มมาดิตั้มเอ้ย
โดนแล้วโดนสนามลั่นทุ่งแล้ว
ตั้มมาดิ
พี่เกมเพื่ออะไรวะฮะ
อยู่สนามล่างทุ่งระวังระวัง
มาสไลด์ยิงหัวกูตั้มตั้ม
อยู่วรันทรมึงโง่อยู่วรันทร
เย้ตั้มโคตรโง่เลย
มึงอ่ะโง่
เขาดูพี่ดาต้องพูดอะไรแหมเอามาแล้วเขาดูพี่ดาต้องพูดอะไรแหม
เอ๊ะหายกันป้าตาตาที่มันไม่
ก็หายกันก็หายกันทำไมก็หายกันมาดิ
มันก็โอเคอันนี้จ่ายและและตาต่อไปจ่ายจริงนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับ ชื่อชุดว่า My Stick Freezer Sticker อ่านไม่ออกครับคุณดูตามสภาพครับเพราะว่า X Speed ผมแข็งแรงแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะครับผมรู้สึกว่า Lucky Royale นี่มันจะเยอะไปไหนเอ้ยไม่ใช่มันจะนานวันมาขนาดไหน แล้วก็นี่นะครับคุณดูชุดอ่าเลซี่ล็อกซี่นะครับมาแล้วนะครับก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมนี่นะครับคุณดูอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับมันจะแจกแบบอะไรเนี่ยสกาย เอ็ม พี สี่สิบ อะไรเนี่ยมันคือ skin หลักๆอุ้ย เอ เค มังกรเอามาแจกมึงบ้าที่ป่องเฮ้ยก็นี่นะครับผมจะเด้งดูให้ดูต้นปับนี่เดี๋ยวมันไม่ได้เปิดเออนี่นี่นะครับอ่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยเขาแจกนะครับคนดูนะมันจะเป็นไลฟ์สดละมั้งยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนะครับนี่ไง หนึ่งแสนแตกตัวไดมอนด์โอ้โหสองแสนห้าแจกเป็นในนี่ถาวรเลยนะครับเป็นอ่า เอ็ม พี Dead Eye นะครับผมก็สามารถไปชมกันได้ครับทางอ่า Garena Free Fire ครับทางนั้น YouTube เลย นี่นะครับสำหรับโปรลีกนะครับคนดูก็ทีมไหนจะได้แชมป์เนี่ยคนดูก็รอดูกันเลยนะครับอ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทางอ่า YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับผม
Yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.